ที่เราจะปิดปุ๊บเราก็ดึงมันออกมานะครับ ทีเนี้ยมันก็เกิดความหนาใช่ไหมเนี่ยมันก็เกิดความหนา ผมก็เลยทำเหมือนกันเลย ฝั่งเนี้ยผมก็เลยเลือกที่จะทำเป็นตู้โชว์ซะเลยในฝั่งห้องรับแขกนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นตู้ที่ใช้งานสองหน้า ด้านหลังก็จะทำเป็นตู้เย็นนะครับ ที่สำหรับใช้ในครัวนะครับนะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับในครัวนะก็ด้านนอกก็จะมีเผื่อพื้นที่ไว้สำหรับซักรีดนะฮะวางเครื่องซักผ้า คือคือผมอยากให้เห็นรวมๆว่า เวลาที่เราดีไซน์ตัว living นะครับ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่ที่มันเป็น connecting area หรือเป็น open space เนี่ยเราต้องการที่จะแบ่งสัดส่วนในบางครั้งนะครับ อย่างเช่น ถ้ามันใหญ่เกินไปนะครับ ตรงเนี้ยเราก็คำนึงถึงว่า เอ๊ะ แล้วถ้าจะเปิดแอร์เนี่ยมันจะเปลืองแอร์ไหมเนี่ยฮะเราก็ต้องกั้นโซนนี้ออกมานะฮะอย่างน้อยที่สุดถ้าเราอยู่บ้านเรากำลังจินตนาการว่าเราอยู่บ้านก็แล้วกัน แล้วก็แบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะเปิดทีวีดูชิลๆเปิดแอร์สักตัวหนึ่งพอไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือควรจะควรจะพอนะ เพราะว่าแอร์อันนี้อาจจะเป็นแอร์ cassette type ตัวใหญ่ผมอาจจะวางไว้ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงระหว่างระหว่างเอ่อเอ่อห้องรับแขกกับห้องทานอาหารเพื่อที่จะให้มันเย็นทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วในนี้ก็เป็นแอร์อีกตัวหนึ่งเห็นภาพไหมฮะนะอ่ะอันนี้ก็น่าจะเป็นบริเวณโซนที่เป็น Public Area นะครับ ก็คือเป็นโซนรับแขกทานอาหารนะฮะอ่าตรงนี้ผมผมดันห้องน้ำที่เป็น powder room เนี่ยสำหรับ guest นะถ้า guest ถ้าแขกมาบ้านมาปั๊บก็ให้มาเข้าห้องน้ำริมหน้าต่าง เพราะว่ามันก็ติดกับภายนอกด้วย ตรงนี้ผมก็เลยทำเป็นห้องเก็บของซะ เพื่อที่จะคือต้องบอกว่าพื้นที่บ้านเนี่ย สิ่งที่ผมพูดทุกคลิปเลย พูดประจำเลยก็คือพื้นที่ห้องเก็บของคือขาดไม่ได้เลย ถ้าห้องบุญคุณไม่มีห้องเก็บของเนี่ยบ้านรกแน่นอนนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูห้องนอนกันบ้าง นี่อ้อเดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีเดียวเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมให้ดูแนวทางการออกแบบก่อน ห้องนอนเนี่ยนะฮะผมเซตประตูไว้ตรงนี้ เพราะว่าประตูเปิดเข้ามาปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่ตรงเตียงนะฮะซึ่งหลาย ๆ ซินแสเนี่ยเขาก็ถือนะตามหลักการออกแบบก็ก็มันก็ไม่ควรอ่ะคือมันเป็นจุดปะทะดีกว่า มันควรจะต้องเป็น flow ไงเป็น circulation ก็คือเป็นทางเดินนะครับนะฮะก็นะเดินเข้ามาปั๊บผ่านหน้าทีวีนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นทีวีเห็นไหมฮะก็จะเป็น pocket ทำหลืบไว้สำหรับทำผนังขึ้นมา แล้วก็ใส่ทีวีเข้าไปตรงนี้นะฮะส่วนเตียงก็เผอิญว่าเนี่ยเหมือนกันเลยฮะมันมีเสาอยู่ใช่ไหมเสาเสาผมก็ดีไซน์นะฮะทำผนังหัวเตียงมันมีไฟหลืบนิดนึง แล้วก็